ในการทำงานบนโปรแกรม LibreOffice Calc นะครับ เพื่อความสะดวกในการกรอกข้อมูล เราสามารถสร้างเป็น list box ให้ผู้ใช้งานเลือกได้นะครับสำหรับตัวอย่างนี้ในช่องเซลล์นะครับที่เห็นว่าเป็นเด็กหญิงเด็กชาย เราสามารถทำการคลิกลงไป สังเกตว่าจะปรากฏ list box ขึ้นมาทางด้านหลัง ให้เราทำการคลิกลงไป ก็จะปรากฏรายละเอียดเด็กหญิงหรือว่าเด็กชายให้เลือกในลักษณะแบบนี้ และเช่นกันนะครับในช่องของเซลล์ที่เป็นระดับชั้นการศึกษา ถ้าเราทำการคลิกลงไป ก็จะปรากฏปุ่ม drop down list ด้านหลังนะครับทำการคลิกลงไป ก็จะมีระดับชั้นการศึกษานะครับประถมศึกษาปีที่ สี่ ปีที่ ห้า และปีที่ หก ให้เลือกในลักษณะแบบนี้ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างการสร้าง list box ที่เป็นคำนำหน้าชื่อเด็กหญิงหรือว่าเด็กชาย เริ่มต้นด้วยการเลือกเซลล์ที่เราจะทำการสร้าง list box เสร็จแล้วทำการเลื่อนเมาส์ที่ปุ่มคำสั่ง Data ด้านบนคลิกลงไป ให้เราเลือกใช้คำสั่ง Validity นะครับ คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Validity ขึ้นมาลักษณะแบบนี้สำหรับแท็บตัวแรกนะครับ Criteria ในช่องของ Arrow นะครับทำการคลิกที่ปุ่ม Drop Down List ด้านหลัง ให้เราทำการเลือกรายการนะครับมาที่ List คลิกลงไป จากนั้นนะครับในช่องของ Entry ให้เราทำการป้อนรายละเอียดที่เราจะให้ทำการเลือกสำหรับตัวอย่างนี้นะครับทำการพิมพ์ข้อความว่าเด็กชายแล้วก็เด็กหญิง เสร็จแล้วทำการคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเค เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเราทำการคลิกลงไปในช่องของเซลล์ ก็จะปรากฏปุ่ม drop down list ด้านหลังทำการคลิกลงไป ก็จะมี list เด็กชายหรือว่าเด็กหญิงให้เราทำการเลือก ผมขอทำการเลือกเป็นเด็กชายคลิกลงไป ก็จะเป็นการป้อนข้อมูลเด็กชายลงไปในเซลล์ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราก็สามารถทำการป้อนคำนำหน้าชื่อนะครับ ให้กับข้อมูลที่เหลือได้นะครับ เมื่อใส่คำนำหน้าชื่อเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูการสร้าง list box ในส่วนของระดับชั้นนะครับ เลือกเซลล์ที่เราจะทำการสร้าง list box หลังจากนั้นให้เลื่อนเมาส์ที่ปุ่มคำสั่ง Data ด้านบน ให้ใช้คำสั่ง validity นะครับ คลิกลงไป ในหน้าของ Criteria นะครับ ในช่องของ Arrow ให้เราทำการคลิกที่ปุ่ม drop down list ด้านหลัง ทำการเลื่อนเมาส์ที่รายการ list นะครับ คลิกลงไป ทำการป้อนตัวเลือกในช่องของ Entry จากตัวอย่างนี้ผมได้ทำการใส่ประถมศึกษาปีที่ สี่ ปีที่ ห้า ปีที่ หก ในลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วทำการคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเค จากนั้นทำการป้อนข้อมูลระดับชั้นนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่ม drop down list ด้านหลัง ก็จะปรากฏรายการนะครับ ประถมศึกษาปีที่ สี่ ปีที่ ห้า ปีที่ หก ให้ทำการเลือก ผมขอเลือกเป็นประถมศึกษาปีที่ สี่ คลิกลงไป จากนั้นทำการเลือกระดับชั้นนะครับ ในช่องที่เหลือทั้งหมด เพียงแค่นี้นะครับก็เสร็จขั้นตอนนะครับของการสร้าง list box ลงบนเซลล์ในโปรแกรม LibreOffice Calc ลองนำไปใช้ดูนะครับ